เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะฮะวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะ อยู่ใน Minecraft เอ่อจะเรียกว่า อืมยังไงดี <laughs> จะเรียกว่า The Sim ก็ได้เนาะเออนะครับพี่อยากจะถามทุกคนมากๆเลยคือว่า มันมีหมู่บ้านด้วยเหรอแบบเป็นหมู่บ้านแล้วเราต้องไปจีบผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ย คือไม่จีบไม่ได้เหรอกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> อีป้าโอเคมาเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนแล้วกันโอ้ชอบชอบหัวมันอะ นี่ครับหลังจาก part ที่แล้วนะเราได้ทำเอ่อฟาร์มนะครับเรายังทำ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 ฟาร์มไม่เสร็จเลย มัน lag อะไรนักหนาเนี่ยฮะ กูเล่นคนเดียวกูก็ยัง lag อีบ้า โอเคเรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวเราจะปลูกฟาร์มตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นบ้านเราย่อมๆกันเนาะแถวนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อย เอ่อค่อยๆขยายไปเพราะว่าเรายังไม่มี อาหารที่แบบไม่จำกัดเออเรายังไม่มีอาหารที่แบบ infinity you know เหนื่อย <laughs> กูเหนื่อยกับคำว่า you know มาก มันติดปากแล้วอ่ะอืมไม่ทำไงได้แวะ อ่ะปิดไว้ มา พรวนเลยพรวนดิน พรวนดินนี่ก็จะเอาเป็นทีละสองช่องเนาะ อย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปหาพืช ผักสวนครัวทุกอย่างมาปลูก นะเพราะว่าเราต้องการอาหารกินตอนนี้เราต้อง อย่าเลือกกินครับเราต้องกินทุกอย่างที่ขวางหน้า เออเราอย่าเพิ่งเลือกกินเราต้องกินทุกอย่างก่อนที่กินได้นะครับเพราะว่า เราไม่มีอาหารจะกินเลย อ่าปลูกอะไรได้ปลูกไปเลย <laughs> ปลูกอะไรได้ปลูกเลยเออปลูกอะไรได้คือปลูกเลย จะเหลือไว้อ่านี่ก็ปลูกปลูกปลูกโอเคก็จะประมาณเท่านี้เนาะแล้วตรงนี้ก็จะมีไก่นะครับไก่เอาไว้ตรงนี้แหละ ฮัลโหลเฮ้ยมันโตยังวะ เนี่ยมันโตยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดู จึ๊บอ๋อยังไม่โต <laughs> แล้วกูจะไปทุบทำไมวะ โอ้ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ทำเป็นอ่าหาหาหาผักหาพืชหาผักก่อน เดี๋ยวหาทุบหาผักก่อน ขอผักอีกได้ไหม ต้องการผักเลยตอนนี้ผักอย่างเดียว โอ้โหบ้านเรานี่มังสวิรัติ <laughs> กินแต่ผักยังไง โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มไก่นะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีอ่า แร่เลยเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันก่อนดีกว่าเพราะว่าเราต้องการแร่ในการทำฟาร์มไก่นั่นเองนะเราจะได้มีแบบ เอ่ออาหาร infinity น้องนะพี่ต้องการฟาร์มไก่ซะยิ่งกระไรหลายคนอาจจะไม่ชอบเวลากูลงเหมืองอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็เอ่อก็ก็ก็ต้องทำใจเราไม่มีอาหารจะกินเนี่ย ไปะ หาลงเหมืองกัน ตกแถวนี้แหละโอ้ ขอมะเขือเทศอีกได้ไหมเนี่ย มะเขือเทศโอเค แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปลงเหมืองนะครับเราจะไปออกไปล่าสัตว์กันก่อน เพราะตอนนี้เราไม่มีอ่าอาหารแม้จะให้กินเลย นั่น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 เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยผักจ๋าพี่มาแล้วจ้า ชึบ โอเคเราได้ผักกาดมาสองอัน แล้วก็กินกันก่อนเลย ตรงนั้นเหมือนมีเหมือนถ้ำปะเดี๋ยวลองไปดูครับ ไม่ได้เอาท็อตมาด้วย อ่ะกูตัดเอาไม้ตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะ โอเค get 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 โอเคโอเค เซิร์ฟนี้มีอะไรไหมเนี่ย เพชรสามารถ craft เอ่อของต่างๆได้เหรออุ้ย craft ได้หลายอันมากอะ craft เรื่องมึงเนี่ย ว้าว มีอะไรบ้างวะ <laughs> ไม่ ไม่รู้จักสักอันเออช่างมันแล้วกัน ไปแล้วเราไปเอาเหลือนึงเอาเหี้ยเอาต้นมึงจะสูงไปไหนเนี่ย อ้อยตัดมา อือหือ อือหือนะกูต่อสองอันเลยอะ เออไปทีเนี้ย ในของแล้ว โอ้ผักกาดเยอะเว้ย นี่คืออะไรเฮ้ย กินได้ไหมไม่ได้ คือ H E H E อ๋อไม่ใช่ดิ H E M H E M P ถูกป่าวะ H E M P อันนี้ครับ เอาไว้ไปทำไอ้นี่เหรอ นี่นี่นี่ ทำเหมือนเต็นท์เต็นท์กลางสมุนไพรหรือเปล่าไม่รู้ เอาผักก่อน ต้องการอาหารสนิ่งกระไร ลุย โอเคครับมันมีเอ่อสัตว์ไหมเนี่ยแถวเนี้ย พอจะมีเอ้ยมีมีน้องบอกว่าถ้าขุดไปใต้หลุมศพแล้วมันจะมีหีบเหรอเฮ้ยเดี๋ยวลองลองนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่อันนี้ก็คือเอ่อหลุมศพใช่ป่ะตรงนี้เหรอ โอ้เชี่ย ข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีหลุมศพเฮ้ยโอ้โหเจอเหล็ก เขาบอกว่ามันจะมีหลุมศพนะครับซึ่งเดี๋ยวเราขุดลงไปดูกันว่าหลุมศพเนี่ย เอ่อมันจะมีอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า อ่า ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวอุ้ยเฮ้ยในหลุมศพมีเหมืองเว้ย <laughs> เดี๋ยวใต้หลุมศพมีเหมืองเว้ย โอ้โห เฮ้ยอันนี้อันนี้รูเลยวะเนี่ย อุ้ย เอ้าทำไมเป็นรูอย่างเงี้ย อุ้ย ฮัลโหล <laughs> มันอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขุดลงไปใต้หลุมศพนะครับมันจะมีอะไรหรือเปล่า ฮัลโหล มีไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะขุดมาลึกแล้วอะ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับหลุมศพนี่ ฮัลโหลฮัลโหลมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล โอ้ไม่มีแล้วแหละไปกลับดีกว่า ไม่น่าจะมีแล้วแหละแหมมึงไร้วี่แววซะขนาดนี้ มีอะไรไหมเนี่ย ไอเนี่ยเนี่ยมันคืออะไรวะแป๊บนึง ผมขี้สงสัย ปึ๊บ อุ้ยตกใจนึกว่าจะเป็นแบบทรายร่วง ขุดขึ้นไปโอเคไปเรามาโผล่ขึ้นข้างบนแล้ว ต่อขึ้นมา เย็ดเคมาโผล่บนบ้านเหมือนเดิม จะเย็ดเคทำไมวะเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวเราเดินออกไปหาล่าสัตว์สักนิดก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ เราไม่มีอาหารแม้จะให้กินเลย นะแล้วก็ ไม้เราก็ไม่ค่อยที่จะมีด้วยที่บ้าน นะตัดไม้หน่อยแล้วกัน ไม้จ๋าขอตัดหน่อยนะจ๊ะ โอเคปะอุ้ยมีผักด้วยตรงนั้นอุ้ยมี มะเขือเทศ ฮัลโหล พอจะมีเอ่อฝูงวัวฝูงควายมาวิ่งตายอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย ทำไมมันไม่มีอะไรเลยอะ เจออะไรเนี่ยหลุมศพอีกแก หลุมศพแม่งไม่เห็นมีอะไรข้างล่างเลย มันน่าจะมีแหละเพราะว่าเคยเห็นไอ้แชมป์มันเล่นน่ะเออแต่ว่ามันทำไมเราขุดไปมันไม่มีวะ ฮัลโหลเฮ้ยโอ้ตกใจนึกว่าอะไรโอ้ไอ้บ้า ไม่มีหมู่บ้านเอ้ยไม่ไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก อะไรวะเนี่ย อ๋อผีเสื้อไอ้บ้าตกใจ ไปไปดีกว่า ลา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 เฮ้ย เฮ้ยนั่นมัน กวางเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวกวางอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งไปรอกูนำเดี๋ยวมานี่มานี่อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆแม่อยู่ซื่อๆแม่มาแล้วมาแล้วมึงจะวิ่งหนีกูไปไหนฮะไอ้นี่นี่มึงอยู่เจาะเจาะโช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 เดโชเดมึงจะไปใส่มึงมันไอ้ตาย เอาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ อ่ะ เอา <laughs> อะไรวะเนี่ย อ๋อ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 ต้องฟันเอาเนื้อด้วยอ๋อไอ้เหี้ยมึงเฟี้ยวขึ้นไปละม็อบนี้ ตัดฟักทองเอาฟักทองกลับบ้านกันไป ฟักทองนี่ไม่ต้องเอากลับบ้านเยอะก็ได้มั้งมัน มันมี drop อะเมื่อกี้เจอหีบครับ เมื่อกี้เหมือนมีหีบอยู่ข้างโลงศพ เนี่ย ใช่ไหมอะใช่หีบไหมอะ โอ้ยหีบจริงๆด้วย ได้กุญแจอุ้ยได้ไอ้นี่มาด้วย โอ้เป็นหีบครับ อุ้ยได้ไอ้นี้มาด้วยโอ้ของแร แล้วก็ลูกธนูนี่ก็เก็บไว้เนาะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมีอีกไหมเนี่ย <laughs> มีอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน drop ของดีขนาดนี้วะ ข้างล่างหลุมศพไม่มีใช่ไหมมีแค่เท่านี้ใช่ไหม อุ้ยไอ้เหี้ยดีว่ะ ว้าได้บล็อกแรมาแล้วก็กุญแจสามดอกครับ ไม่รู้ว่ากุญแจสามดอกนี่ทำอะไรได้ เฮ้ยกระเบน เฮ้ยกระเบนกูจะล่ามึงมานี่กูจะล่ามึงกูจะล่ามึง ได้เนื้อปลามาด้วย ไม่ใช่ปลา ปลาในน้ำเยอะมากจะอ๋ออันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นสาหร่ายเท่าแก่น้อยอะไรอย่างงี้ เอออันไหนไม่ต้องการวะอันนี้ไม่ต้องโอ้ยเหี้ยหายใจหายใจโอเค ว้าว มีปลาตายเกยตื้นเยอะมากครับช่วงนี้เอ่ออากาศร้อน นะครับผมได้ข่าวว่าที่ทะเลนี่แบบน้ำร้อนจนปลาตาย นะฮะโอ้โห แม่น่าสงสารพวกปลาจริงๆเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกิน เดี๋ยวมันเป็นศพเน่าเดี๋ยวช่วยกินแล้วกัน อยากเห็นมุมนี้อ่ะ ชอบดูมุมนี้มากกว่าเล่น Minecraft เนี่ย เฮ้ยเราเจอหลุมศพอีกแล้วครับแต่ว่าเอ้ย อ๋อนึกว่าตัวอะไร โอ้ผักผักจ๋าผักจ๋านี่คือผักอุ้ยสตรอเบอรี่เดี๋ยวสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ไปกลับบ้านดีกว่าครับตอนนี้มันเริ่มมืดแล้ว โอ้ยได้สตรอเบอรี่มาปลูกด้วย <laughs> ฟาร์มสตรอเบอรี่เนี่ยครับบอกเลยแม่งแจ่มแมวสลิงกระไร พาโดดไปกลับบ้านอุ้ยได้ ได้อาหารมาเยอะเลยอะ แม่งว่าจะไปลงเหมืองไม่ได้ลงนะเนี่ย โอ้มัวแต่หาอาหารอยู่ไปเดี๋ยววิ่งกลับบ้านทุบ ตัดหญ้าไปด้วย วิ่งกลับบ้านไปด้วยตัดหญ้าไปด้วย เย้ ซึ่งตอนนี้เราจะอาอาศัยผักนะครับในการกินกินเพื่ออยู่รอดไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเราตอนนี้เราต้องอาศัยผักก่อนเว้ยคือแล้วอนาคตเนี่ยเราจะต้องไปอาศัยเนื้อจากเนื้อไก่ไอตัวตัวในในในนี้แหละเอ้ยเอ้ย เจออีกแล้ว แป๊บหนึ่ง เอามาปลูกเอ้ยกินก่อนขอกินก่อน <laughs> พอกินเนี่ยแต่ไม่ต้องหรอกเอาปลูกเลยดีกว่าเพราะว่าเราก็ได้ปลามาแล้วครับปลานี่ก็ เอ่อรอให้มันแบบ ยังไงดีอะ รอวางสิวาง <laughs> รอให้ปลามันเอาปลาไปเผาดีกว่าเออมันจะได้แบบเพิ่มเยอะๆก็เมล็ดอันนี้สองเมล็ดเนาะ อันนี้สามหนึ่งสองสาม แล้วก็มีไอ้นี่สองครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคก็จะได้เป็น เอ่อฟาร์มอันสวยหรูโอ้โหดูสิแต่ละแต่ละต้นเริ่มโตแล้วเบิกบานเหลือเกิน อ่าโอเคเอามาเผากันเอามาเผากัน ปลาสามตัวเผาไปให้หมดเลย อ่ะของอะไรมันรกในตัวกูเยอะแยะวะเนี่ย เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ไอ้อันนี้เอามากินก่อนไปะออกไปล่า เออเดี๋ยวเราต้องการไอ้นี่ว่ะ ถ่านทำท็อต เพราะว่าเราไม่มีท็อตเลยอะทั้งบ้าน โอเคเดี๋ยวคราฟก่อนแล้วกัน แย่ปะ ทำไมมันกดชิปแล้วลากมาไม่ได้วะ อ่าวางก่อนชึบแถวบ้านต้อง <laughs> สว่างสวยเดี๋ยวแม่งมีตัวอะไรมากินกู ชึบวางวางสว่างสว่างหน่อยชวง ก็จะประมาณนี้ครับบ้านเราโอ้โหแจ่มแมวซะนี่กระไร อ๋อเดี๋ยวเราจะทำเอ่อเดี๋ยวเราไปตัดไม้มาทำไอ้นี่กันครับไปตัดไม้มาทำอ่าเป็นแบบ เป็นเป็นแปลงผักแต่ละอันอะแยกกันเลยอะเอออันนี้ก็เป็นแปลงผักส่วนอันนี้อันนี้ก็เป็น skeleton สามตัวอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเออเออเอ้ยอะไรของพวกมึงแล้วเอ้ยอะไรอย่าตีกูซีกูยังไม่ได้ save เลยอย่าอย่าโอเค อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย โอ้โหกดดูหลายมุมไม่ได้ด้วยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตาย อย่ากูจะตายแล้วไอ้เหี้ยมึงถึกจังวะ มันกดดูแบบ เอฟ ห้า ดูมุมไม่ได้อะมันแบบ เนี่ยมันต้องทำไมมันต้องมามุมนี้ก่อนด้วยวะ ไม่เข้าใจ โอเคมาเข้าบ้านก่อน อุ้ยได้กระดูกมาเยอะเลย คราฟก่อนแล้วกันกระดูก ปาบ เดี๋ยวเราเอาไปล่าแมงมุมกันนะครับซึ่งเราจะเอาใยแมงมุมเนี่ยมาทำเป็นอ่า เอออะไรนะเตียง อ๋อนี่นี่เวลาโตจะเป็นอย่างนี้ครับโอ้ ต้นนี้เอ้ยต้นนี้ทำไมกูใส่เยอะจังวะ อ๋อไอ้ต้นพริก โอ้โหเฮ้ยต้นนี้ทำไมใส่เยอะจังอะ อุ้ยไม่ไม่โตเลยเว้ย อ๋อเวลาโตก็จะประมาณนี้ครับอ๋ออันนี้เป็นองุ่น อ๋อโอเค งั้นก็ตบเลย อ่ะตบเลยแล้วกันตบเลย ปึ๊บกูเคลียร์เมล็ดก่อน วางวางวางที่เดิมที่เดิมวางไปก่อนสิอย่าเพิ่งกิน มะเขือเทศ พริกโอ้มีพริกด้วย บ้านเรานี่กินพริกด้วยเนาะ มะเขือเทศ โอเค นี่ก็จะเป็นเอ่อฟาร์มนะฮะ ฟาร์มของเรานั่นเองเดี๋ยวเราจะไปแยกทำฟาร์มกันดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเราทำฟาร์มอย่างนี้มันจะทำให้เราแบบมึนๆงงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปแยกทำฟาร์มกันซึ่งหนึ่งฟาร์มเนี่ยเราจะปลูกสักประมาณยี่สิบต้นนะครับเราจะทำมาฟาร์มอยู่ตรงที่ตรงนี้ นะเป็นที่โล่งๆตรงนี้นั่นเองแต่ เราเจอ creeper เราต้องใช้ดาบเพื่อไปฆ่ามันไฟ นี่ตบหนึ่ง อะตบสอง อะตบสามตายห่า โอเคปะตัดไม้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะแบบไปสร้างอะไรนี่เราต้องมีไม้เป็นงบประมาณอืมงบประมาณในการสร้างแล้วก็มีซอมบี้มาก่อกวน อย่ามายุ่งกับกูได้ไหมเนะฮะ ซอมบี้มึงเนี่ย ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาตลอดเลย ไอ้บ้า อ่าโอเคตอนนี้เรากำลังตัดไม้เพื่อไปสร้างอ่า หลังคาครัวเรือนหรือเปล่า สร้างเอ่อมูลนิธิ <laughs> อะไรก็ว่าไป เราจะไปสร้างตรงนู้นเนาะไปเดี๋ยวเราไปนั่งสร้างกันดีกว่าแต่ตอนนี้โมโหซอมบี้อะ ซอมบี้อะไรของมึงเนี่ยอันซอมบี้อะซอมบี้ มึงไม่ drop อะไรให้กูดีๆบ้างเลยเหรอ drop เป็นเนื้อเน่าๆโอ้ยเซ็ง อ่ะนี่ก็ทิ้งไปแล้วกัน อุ้ยเกือบตบหมาแล้วเมื่อกี้ ฮัลโหล สวัสดีจ้าน้องแมงมุม พี่ขอใยจากน้องได้ไหมจ้า ใยน่ะใยโอ้ได้สองอันด้วยเว้ย สองอันเก็บไว้ มาเนี่ยมึงอีกตัวมึงอย่าเพิ่งหนี <laughs> มึงเนี่ย เสียงอะไรวะ อุ้ยอย่าอย่าดิอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยกวางมึงจะไปไหนเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าอย่าอย่าโอเค ตบตบตบโอเคเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีสิเย่ได้เนื้อนะครับโอ้โหได้เนื้อกวาง โอ้ยเหนื่อย มันไม่มีวัวแถวนี้เลยอ่ะอยากได้วัว อยากได้วัวแถวนี้ครับมันไม่มีวัวแบบ สักสองตัวหรือไงวะ อุ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทำให้กูตกใจตลอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้ก่อน มันไม่มีวัวเลยครับช่วงนี้มันไม่มีวัวเลยอ่ะอืมเซ็งมันไม่มีวัวเลยอยากได้วัวสักสองตัว เออก็ว่ากันไปแล้วกัน ป่ะเดี๋ยวเราต้องทำฟาร์มก่อนแล้วกันแบบทำแบบไม่ต้องมีรั้วก็ได้ปะ แต่เราต้องจำนะครับว่ามันคือต้นอะไร แต่แม่งต้องจำช่วยกันไงประเด็น เออมันคือต้นอะไร อ่าโอเคกูทุบก่อนแล้วกัน โอเค ไปเคลียร์พื้นที่ครับสำหรับการเอ่อทำฟาร์ม ทำฟาร์มของเรา you know โอ้หีบเต็ม <laughs> โอ้โอ้หีบเต็ม เออเอาเหล็กมาสองอันลงทุนทำที่นี่เลยก็แล้วกัน พรวนดินเหล็ก มากูลงทุนเลยมา มามีงบประมาณแล้ว อืมโอเค อ่าแล้วก็เอาปลามากินด้วย เดี๋ยวเราทำไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะมันจะได้ไม่ไกลบ้านหรือว่าทำหลังบ้านดิ โอ้โหหลังบ้านมึงอยู่สักเป็นแก๊งจ้ะเดี๋ยวกูทำตรงนี้ก็ได้แม่ไม่อยากไปตรงนั้นน่ะมันเสียว ซอมบี้อีกแก ทำตรงไหนดีวะเอ้ยข้างล่างข้างล่างตรงนี้ตรงนี้ เย้ตรงนี้ยังว่างอยู่ครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวขุดขุดดินเคลียร์พื้นที่ก่อนเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะ อ่าขุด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 โอ้ยได้เมล็ดม่วงว่ะเดี๋ยวเราจะปลูกข้าวก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราไปตามหาวัวกันด้วย เออเพราะตอนนี้เราต้องการวัวมากเพื่อทำหนังสัตว์ อยากได้หนังวัวมาก ไอ้เหี้ยกูเอาอะไรฆ่ามึงดินะฮะ อะไรของมึงซอมบี้ แกะก็ไม่มีมาให้กู ไอ้ไฟ แกะก็เนี่ยเจอแต่ซอมบี้อีกแล้ว โอ้ยเหี้ยซอมบี้มีหัวด้วยเอาเอาเอาเลยเดี๋ยว เดี๋ยว หน่อยเหี้ยอย่างเท่เอานี่แหละ <laughs> โอ้แม่งหัวเท่ดิโอเค ปะปะปะขุดต่อ โอเคก็จะได้พื้นที่ประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวขุดยาวก่อนตบยาวก่อน ปึ๊บ โอเค ก็ประมาณเท่านี้เนาะ อ่ะกระจายพื้นที่ก่อน มากระจายมากระจายมา ให้มันพื้นที่เท่าๆกันหน่อย ให้มันฉวยๆฉวยๆ ไม่ฉวยไม่ได้ มาขยายมา ตรงนี้ขยายมาแล้ว อ้าวชิกูวางมัวตัวหมดแล้วเนี่ย จะจะวางตรงไหนดีวางตรงนี้ก็ได้ เนาะโอ้โหมีผาอยู่ใกล้ๆครับ โอเคเราก็จะขุดอย่างนี้ โอเค สองสามอ่ะขุดไปเรื่อยๆแล้วก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอทำพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราทำฟาร์มทุกฟาร์มก่อนอ่ามันจะได้แบบ มีกินแล้วเราจะได้ไปทำอย่างอื่นอู้เชี่ย ไอ้ skeleton มีหัว อุ้ยเป็นหมวกด้วย หมวกอะไรเนี่ยเดี๋ยว อุ้ย เป็นหมวก เอ้ยไหนอะอุ้ยนี่ ว้าวยังมีมีเปิดหมวกด้วยเอาเอาเอาอันนี้แหละ ไม่ <laughs> กลัวเอาหลายอันจังวะ อ่า สองสามสี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้ำเนาะ เออหนึ่งสองสามสี่ก็จะประมาณเท่านี้ครับหนึ่งแปลงซึ่งเราก็จะปลูกอ่าผักแต่ละชนิดหนึ่งแปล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 งเราจะทำประมาณสัก สิบห้าสิบแปลงก็ว่าไปนะครับ เออเราจะทำเป็นแปลงไว้เว้ย เพื่อความปลอดภัยของลูกหลาน ชึบ อ่าเดี๋ยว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 โอเคมาเดี๋ยวเราฮะ เออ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  ครับ ไอ้ยายกูชอบมากวนเวลา cast เกมตลอดเลย เฮ้ยนะโอเคช่างมันแล้วกันอย่าไปสนใจคนแก่เขาเงี้ย โอ้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ยาย ตีฮอนวะ ฮอนหนึ่งหนึ่งไอ้เว็บวะ ปฏิโทโถถอย มากูทำเท่าไหร่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมัวแต่ท้ายายเล่นฮอนเดี๋ยว เออโอเคหนึ่งแปลงเดี๋ยวแปลงนี้เราเอาเป็นเอออะไรดีวะ อืมสตรอเบอรี่ไหมเฮ้ยเฟี้ยวดิไม่เคยกินหรอกไอ้เหี้ยชีวิตจริงนะ <laughs> ชีวิตจริงกูไม่เคยกินหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเท่ดีโอเคนะครับวันนี้ก็จะเป็นแปลงแรก เออมีอยู่แค่นี้โอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับขอเคลียร์พื้นที่สำหรับการทำฟาร์มเออให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามดูกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายเจอ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปกันเด้อ โธ่เดี๋ยวเราต้องขยายมาฝั่งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นสี่เท่าโอ้โหเฟี้ยวกระเจียวหดเลยกันทีเดียวเชียว อ่ะวางก่อน โอ้แล้วกูต้องขุดดินเยอะไหมเนี่ยโอ้ยบ้า